เรามาเล่นด้วยกันได้ไผ่ล้อม ไผ่ล้อม อยู่ไหมไผ่ล้อม ไผ่ล้อมอยู่เปล่า เอามาเป็นเอามาเล่นเป็นเพื่อนเราหน่อยสิไผ่ล้อม ไผ่ล้อม อยู่ไหม ไผ่ล้อมอยู่ไหนเอามาเล่นเป็นเพื่อนเราหน่อยสิ ไผ่ล้อม เราไม่มีเพื่อนเล่นมาเล่นแล้วนะ
ไอ้หนูมาทำไร สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่าก็คือวันนี้ผมจะเดินทางไปยังที่น้องไผ่ล้อมอยู่ใช่ไหมจะไปดูว่าพวกไอ้โผล่น่ะ มันได้รวมตัวกันหรือว่าแยกกันหาน้องไผ่ล้อมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมจะลองไปเฝ้าตรงที่ น้องไผ่ล้อมอยู่แต่ผมว่าน่าจะไม่เจอน้องนะไม่รู้ว่าน้องไปไหนทุกคนผมไม่ได้ไปถามฟุกด้วยผมก็จะเข้าไปเฝ้าดูว่า มันมีใครแบบมาวนเวียนอยู่บริเวณรอบๆไหมถ้ามีใช่ไหม ผมก็จะไล่ทุกคนแล้วก็จะกลับไปดูไอ้ตัวที่ผมมัดด้วยทุกคนไม่รู้มันยังอยู่ไหมแต่ผมว่าถ้าเป็นไอ้พวกนั้นอ่ะนะ มันมีวิชาอาคมแน่ๆมันคงจะไม่อยู่หรอกผมก็ ไม่ได้หวังอะว่ามันอยู่นะแต่ถ้ามันอยู่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ตอนนี้คือผมจะไปเฝ้าทุกคนตอนนี้ผมมาคนเดียวนะทุกคนก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้วทุกคนเที่ยงนี่น่าจะกำลังดีเลยเราไปเฝ้าแล้วก็แบบแถวนั้นก็คือไม่ค่อยร้อนนะทุกคนโอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน
ไม่มีเลยนะทุกคน เราก็จะไปกันเลย บริเวณนี้น่าจะไม่มีแน่นอนเราต้องเข้าไปในดงดงข้างในเนี่ยอาจจะมี ผมจะไปแบบเงียบๆน่าจะเข้าไปเฝ้าเหมือนรอบที่แล้วที่ผมเจอ ใครนะ ไอ้ตาลุงนั่นแหละที่น่าจะเป็นลูกน้องไอ้ผลผมได้มัดมันไว้ละ มากลางวันนี่เราไม่ค่อยรู้สึกกลัวเท่าไหร่นะ เพราะในกระเป๋าผมก็ พกมาตลอดนะมีหลายๆอย่างมีทั้งหนังสติ๊กด้วย ก็วันเนี้ยผมจะไปซุ่มใช่ไหม ผมว่าวันนี้ผมได้ใช้หนังสติ๊กแน่นอนเลยถ้าพวกมันมานะเพราะว่าผมจะซุ่มแล้วก็รอดูพวกมันแล้วก็ ยังไงมันก็ไม่เห็นผมหรอกถ้าผมแอบนะแล้วก็ ผมจะซัดหนังสติ๊กเข้าไปเลย เราดูได้เลยทุกคนแต่ต้องดูว่าผมจะมากันกี่คนนะ ยิ่งช่วงรวมตัวของพวกมันนี่น่าจะไม่น้อยเลยแหละ นี่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าพวกมันจะเข้ามาได้ไหมถ้าเข้ามาได้ก็ ผมไม่รู้อ่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน เมื่อวานผมไปหา ที่ผมเจอเลยนะลูก ลูกน้องของไอ้โผล่นะที่มันรอรวมตัวกันนะ ผมได้รู้รายละเอียดหลายๆอย่างเลยนะ พวกมันรวมตัวกันเยอะทุกคนสามสิบกว่าคนน่ะ มีสามสิบกว่าคนทุกคนลองคิดดูเลยนะ เนี่ยสมมติผมหนึ่งคนแล้วก็ต่อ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  ยาวไปสามสิบคนน่ะ โหคือแบบโคตรเยอะเลยอะทุกคนสามสิบคนนะ เราสู้ไม่ไหวแน่นอนแหละ เพราะไอ้สามสิบคนนั้นนี่คือแต่ละคนนี่ ต้องมีวิชาอาคมแน่ๆเลยแหละ แต่ทุกคนผมจะบอกเลยนะ ไอ้โผนทุกคน มันนะก็ฉลาดเหมือนกันนะ ผมเมื่อวานน่ะตอนที่ผมกลับมาใช่ไหม ผมเจอเด็กทุกคนเด็กอยู่ประมาณ สามสี่คนน่ะแต่งตัวแบบ ไม่ใช่เด็กในหมู่บ้านทุกคนเด็กที่แบบว่า ผมก็ลุงลังแล้วก็ แต่งตัวยังไงไม่รู้แต่ผมว่า คงจะเป็นลูกน้องไอ้โผนทุกคนผมเข้าไปเรียก วิ่งกันเป็นแถวเลยสามสี่คนนะนะ วิ่งกันแล้วก็แยกไปไหนตอนที่ผมออกมาจาก ที่ผมเจอรวมตัวพวกนั้นแหละ โอ้มันแรงเยอะไหมวันนี้ แล้วแต่ละคนนี่คือ อย่างกับพวกลูกหมอผีอ่ะ แล้ววันนี้เจอนะทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายทุกคนดูนะ น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ อืมแมลง เดี๋ยวค่อยเข้าไปทายากันยุงด้านในต่อ เมื่อกี้ก่อนเข้ามาผมก็ ทายากันยุงไปแล้วนิดหนึ่งนะแต่ มันก็ยังตอมอยู่อะ ผมซื้อใหม่แล้วนะยากันยุง ไม่ไหว รอไม่ไหว รูนี้เหมือนจะเป็นรูหนูนะทุกคน เงียบนะเงียบเงียบวันนี้เงียบอยู่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ผมบอกเลยแมลงเยอะมากๆยิ่งเป็นดงไผ่แบบนี้นี่ ไม่อยากจะพูด ทั้งแมลงทั้งยุงเลยนะผมบอกได้เลย มันไม่ได้กัดอะไรมันไม่ได้กัดเราเลยนะแค่มันน่ารำคาญทุกคนมันจะมาตอมหน้าตอมจมูก เข้าตาบ้างหลายๆอย่างเลย นี่นะครับเป็นเวลาเที่ยงเลย พระอาทิตย์ก็อยู่ประมาณนี้ ไม่ไหว จะถึงละ เดี๋ยวไปเข้าไปทายากันยุงด้านในกัน ไปหาที่ซ่อนก่อน เนี่ย พวกมันเข้ามาได้แค่จุดนี้นะตรงนี้เลย ตรงนี้แหละ แล้วก็พวกมันเข้าต่อไม่ได้แล้ว แล้วก็ด้านนู้นเอ้ยแต่ผมยังไม่ไปดูนั่นดีกว่าผมเฝ้าไว้พรุ่งนี้ก่อนนู่นผมจะแอบในร่องนั่นนะ แอบได้นะ แต่ตอนนี้คือขอทายากันยุงแป๊บนึง แรงเยอะมากๆเลยนะ แอบได้แอบได้ทั้งตัวเลยตรงนี้ ตั้งกล้องแป๊บนึง ตรงนี้ก็ ขอทายากันยุงนะ โอ้ทั้งยุงทั้งแมลงเต็มไปหมดเลยทุกคน ไผ่ล้อมนี่ไม่รู้อยู่ไหนนะตอนนี้ เก็บกระเป๋าเก็บกระเป๋านี่ เดี๋ยวผมขอ หรือว่าผมแป๊บหนึ่ง ผมมัดไอ้หมอนู่นไว้ฝั่งนู้นเลยนะ ด้านหน้านู่นเลย แต่ยังไม่ไปดูมัน หรือว่าผมจะตั้งกล้องไว้แถวๆนี้นะ ตั้งไว้ที่สูงๆหน่อย ตรงนี้ตรงนี้ทุกคน จะตั้งอะไรประมาณนี้ ผมจะไม่เห็นหรอกมั้งแต่ผมจะซ่อนอยู่นะ แต่ผมพูดน่าจะไม่ได้ยินกัน เดี๋ยวค่อยรอดูกันนะทุกคน หาจุดตั้งกล้องแป๊บ ประมาณนี้เลย มันจะไม่เห็นตัวผมนะเพราะผมจะแอบในรูหินนะทุกคนก็ดูไปถ้ามีคนมาเนี่ยผมจะ ส่งเสียงหรือว่ายิงหนังสติ๊กใส่ไง ไป เดี๋ยวผมจะไปซ่อนตัวแล้วนะ ทุกคนก็ดูไปนะทุกคนถ้ามีคนมาเนี่ยผมจะส่งเสียงเลย ตอนนี้คือผมอยู่ใต้หินนะทุกคนไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า ว่ามันกล้องกับตัวผมนี่อยู่ห่างกัน ไม่มากเท่าไหร่นะ ถ้าได้ยินก็ถือว่าดีนะแต่ผมไม่เห็นอะไรเลยทุกคนเพราะตอนนี้คือ ผมได้พูดออกไปในช่องว่างๆที่แบบ เห็นแต่ต้นไม้ เดี๋ยวรอดูกันไปนะทุกคนเดี๋ยวผมจะหาที่ดูดีๆกว่านี้ ตรงนี้คือที่ซ่อนตัวเฉยๆ
ไผ่ล้อม ไผ่ล้อม เปล่า ออกมาเล่นด้วยกันหน่อย ออกมาเล่นเป็นเพื่อนหน่อยสิ ไผ่ล้อม อยู่เปล่าไผ่ล้อม อยู่ไหม ไผ่ล้อมออกมาเล่นด้วยกันหน่อย ไผ่ล้อม ออกมาเล่นเป็นเพื่อนหน่อยสิ ไผ่ล้อม ไผ่ล้อม มาเล่นกันหน่อยไผ่ล้อมอยู่ไหม ไผ่ล้อม ออกมาเล่นด้วยกันหน่อยไผ่ล้อม ไผ่ล้อม อยู่ไหมไผ่ล้อม ไผ่ล้อมอยู่เปล่า ออกมาเป็นออกมาเล่นเป็นเพื่อนเราหน่อยสิไผ่ล้อม ไผ่ล้อม อยู่ไหม ไผ่ล้อมอยู่ไหนออกมาเล่นเป็นเพื่อนเราหน่อยสิ ไผ่ล้อม เราไม่มีเพื่อนเล่นมาเล่นแล้วนะ
ไอ้หนูมาทำไร
มีคนมีคน
เฮ้ยหยุด หยุดเลยหยุดหยุดหยุด เฮ้ยทุกคนมีเด็กมาว่ะ เฮ้ยหยุด วิ่งตามไม่น่าจะทันละไปนู่นละ เฮ้ยเด็กเฉยเลย เด็กมาทำอะไรวะ เมื่อกี้บอกว่านะทุกคนได้ยินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ผมได้ยินอยู่ว่านะไผ่ล้อมเหรอทำไม เด็กมันเป็นเพื่อนน้องไผ่ล้อมหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้ผมได้ยินว่าไผ่ล้อม ออกมาเล่นด้วยกันหน่อย ออกมาเล่นก็คือทำไมวะ เอ้ยแต่ทุกคนทำไมน้องไม่เดินเข้ามาวะผมเห็นยืนอยู่ จุดตรงนี้นะ ไม่เข้ามาเลยก็พูดอยู่บริเวณตรงเนี้ย แปลกๆนะแปลกๆแล้วผมผมบอกไอ้หนูมาทำอะไรอ่ะ คือน้องบอกว่าเฮ้ยมีคนมีคนแล้วก็วิ่งออกไปเลย น่าจะสองคนมาตะกี้ผมเห็น แต่คล้ายๆกับเด็กที่ผมเจอ ไอ้สี่คนเมื่อวานเลยนะทุกคน แต่งตัวแนวนี้แหละผมลุงลังแบบนี้เลย ไม่แน่นะทุกคนอาจจะเป็นลูกน้องไอ้โผนก็เป็นไปได้นะ มันอาจจะสั่งเด็กให้มาล่อน้องไผ่ล้อมออกจากตรงนี้เพื่อไปเล่นกับมันแล้วก็ ไอ้โผนก็จะ เพราะต้องมีคน ต้องมีเบื้องหลังพวกมันแน่ๆก็คือ มันสองคนน่ะคงจะล่อน้องไผ่ล้อมออกไปจากตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็ไปเล่นแล้วก็มันจะให้ คนโตของมันน่ะ จับน้องแน่ๆเลยความคิดผมอะนะก็ไม่แน่นะทุกคนเพราะว่าพวกเนี้ย มันวางแผนกันดุมากๆเลยถ้ามันจะจับใครนะ เพราะว่ามันคงสั่งเด็กมาแน่ๆเลย เดี๋ยว ไอ้เด็กพวกนี้นี่ มันรู้แล้วว่าผมอยู่มันคงไม่มาต่อแน่กลับไปบอก ลูกพี่มันแน่ๆเลย
ต้องระวังไอ้เด็กสองคนนี้ คือผมได้ยินเสียงมันบอกไผ่ล้อมเดินมาตรงนู้นใช่ป่ะ มาหยุดตรงนี้ หยุดบริเวณตรงนี้เลยนะ แล้วก็พูด พูดออกมา เฮ้ย กูรู้นะว่ามึงอยู่แถวเนี้ย มึงออกมาเถอะ ส่งเสียงดักเลย เผื่อมัน เผื่อมันอยู่บริเวณนี้นะ มึงอย่าให้กูต้องตามหามึงนะ มึงจะออกมาไหม เงียบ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 เฉยเลย เฮ้ย กูให้โอกาสมึงกูจะนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง ลองนับดูนะ สอง สาม ตะโกนเสียงลั่นมากเลยนะผมบอกเลย สี่ ห้า ห้าแล้วนะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เงียบเว้ย ลูกน้องไอ้โผนมัน ใจพวกมันอะไรพวกนี้ แข็งแล้วมันไม่ออกมาง่ายๆหรอกขนาดคนที่ผมมัดไว้นี่ มันยังไม่พูดเลยเลยแล้วมันก็พูดว่า พูดวนไปอ่ะมันไม่รู้จักไม่รู้จัก ลูกพี่สอนมาดีผมเข้าใจ ลูกพี่มันสอนมาดีนะไอ้พวกนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าให้กูได้เจอพวกมึงนะ ผมว่าต้องมีใครซ่อนอยู่แถวๆนี้สักคนหนึ่ง ไม่แน่ก็สองคนอ่ะที่มันคอยจับเด็กหรือว่าน้องไผ่ล้อมเนี่ย ไป ฉลาดไอ้พวกนี้ ไอ้หนู ไปมันเงียบไปเลยนะทุกคนฟังเสียงนี่ แทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเสียงลมก็ไม่มีนะถ้า เสียงลมในดงไผ่นี่ทุกคนก็จะได้ยินเสียง ไผ่มันเสียดสีกันร้องเอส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 อยู่นั่นแหละ <laughs> แต่นี่คือไม่มีลมไม่มีอะไรเลย เงียบเลยนะป่าสงบ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ผมผมคิดไว้ว่านะ ไอ้พวกเนี้ยที่ผมไปถามไอ้เมื่อวานนะแล้วก็มี พี่ๆบางคนใช่ไหมบอกว่า พวกไอ้โผเนี่ย มันซ่อนตัวใช่ไหม ก็คือมันจะให้แบบไม่ให้มนุษย์ภายนอกก็คือแบบไม่ให้คนอย่างพวกผมอะนะเห็นได้ว่าพวกมันซ่อนตัวกันตรงไหนยังไงนะ ก็คือเหมือนพวกมันปิดป่าไว้อะทุกคน แต่ผมว่านะถ้าเราเปิดเราอาจจะเจอมันก็ได้นะ ถ้าเราเปิดป่านะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ลมมาแล้ว น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเออไอหมอนั่นก็มัดมันไว้ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวค่อยอาจจะมาเป็นวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะ ผมจะมาที่นี่บ่อยๆเลย เพราะว่าตอนนี้คือ มัน ตั้งเป้าไว้ก็คือก็คือแบบมันเล็งก็คือ มันเล็งใครนะน้องไผ่ล้อมไว้อยู่พวกเนี้ย มันมาเลย แต่สงบดีนะทุกคนในป่านะผมว่านะ ดูมีเสียงลมเสียงนู่นเสียงนี่คือ ไม่มีเสียงอะไรรบกวนเราเลยอ่ะ มันเป็นเสียงธรรมชาติล้วนๆเลยนะ โอเคทุกคนงั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ผมก็น่าจะ กลับบ้านละ ไม่รู้ดูอีกทีหนึ่งเราจะอาจจะไปที่ไหนกันอีกสักที่นะ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะไปที่ไหนเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงจะ น่าจะใกล้บ่ายแล้วแหละเพราะผมเข้ามาก็พักใหญ่ละ เดี๋ยวผมจะไปที่หนึ่ง ค่อยว่ากันทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน